จับโทรศัพท์กูหลบด้วยนะ
ครับผมเอามือบังโทรศัพท์กูให้อ่ะ
เอ้า ไม่ทันได้พากนะครับ ไม่ทันได้มอง ไม่ทันได้พากไม่ได้
ไอ้ล็อก
ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ไอ้ล็อก
เป็นการยิงที่เร็วที่สุดนะครับนับได้
ฮะ
10 วินาทีนะครับ1-0ครับฟิตแอนด์เฟิร์มขึ้นนำนะครับโอ้โห โอ้ยนะครับใครมีภาพช้ามาส่งให้ดูด้วยครับดูไม่ทัน ยิงยังไงก็ไม่รู้ สำหรับความเป็นต่อก็ต้องยกให้ฟิตแอนด์เฟิร์มนะครับเพราะเป็นรุ่นพี่อีกครั้งกระดูกน่าจะ มีความแกร่งกว่าแต่ ตังสั่งลุยก็สดกว่าแล้วครับอายุน้อย ความพลิ้วไหวก็จะเยอะกว่ายิงอีกแล้ว โอ้โห ยังไม่ได้ครับ นะครับเบอร์10ยิงไม่ผ่านผู้เล่นของตังสังลุยเบอร์7นี่นะครับตัวเก่งถุงเท้าแดงจริง เรียบร้อยครับโอ้โห เป็นประตูที่2ให้กับทีม และของตัวเองนะครับ ขึ้นนำเป็น2-0
ไอ้ล็อก
คู่นี้นะครับสดบทเก๋าสดจะเป็นทางเสื้อม่วงนะครับอายุน้อยกว่าความพลิ้วเยอะกว่าจะเจอเก๋าอย่างเสื้อเขียวนะครับด้วยความเป็นรุ่นพี่ยอมไม่ได้แต่รุ่นน้องก็อยากลองของหน่อยแล้วกันโดนนำไปแล้ว 2-0 นะครับว่าจะกลับมาได้หรือเปล่า นะครับ 3-0 ครับ ฟิตแอนด์เฟิร์ม ทิ้งห่างออกไปนะครับจากผู้เล่นหมายเลข10นะครับตอนนี้มานั่งสำรองของฟิตแอนด์เฟิร์มเริ่มบอกเพื่อนแล้วเปลี่ยนกูเปลี่ยนกูเปลี่ยนกูนำแล้วเปลี่ยนกูนะครับ มองแล้วครับแต่เพื่อนบอกว่ายังไม่ถึงคิว รอต่อไป เอ้าโอ้เจ้าโตนะครับไม่ธรรมดาครับความเก๋า ลูกที่สี่ว่ายังไงโอ้โหลูก โอ้4-0นะครับ โอ้แต่ต้องชมการฉีกขาของผู้รักษาประตูครับ ทำได้ยอดเยี่ยมในจังหวะแรก นะครับอย่างที่บอกไปครับกระซิบบอกว่าเปลี่ยนกูเร็วเปลี่ยนกูเร็วตอนนี้เปลี่ยนลงมาแล้วครับ รับผู้เล่นหมายเลข8ล็อกล็อก มาคนเดียวอย่างนี้โดนลุมครับน่าจะยากหน่อย
มีคนยืมประตูอีกแล้ว
โอ้โห
ถามไม่คิดอีกแล้วครูยืมประตูได้ไหมมันบอก ไอ้บอสมึงบ้าหรือเปล่า
มันเข้าชิงแล้วนะยังยืมอีกเหรอ ยืมประตู
คิดได้อะ
เพิ่งคิดได้เหรอ
เอาใส่เมมเดี๋ยวไปเอาเมมก่อนเมมกล้อง
โอเคครับ
ลูกแรกเมื่อกี้ยิงทันไหม
ทันครูถ่ายทันอยู่ลูกแรกไม่ถึง10 วิครูยิงแล้ว
มาแล้วครับเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่ไม่ผ่านเก่งใหญ่เก่งเล็กได้อีกที หมายเลข10ครับฉายาของเขาเมสซี่น้อย ตอนนี้โดน นำไปก่อนแล้ว 4-0 ผู้ตัดสินยังไม่เป่าเล่นต่อไปครับโอ้ย มาแล้วครับเมสซี่น้อยเมสซี่น้อย หลอกไปหนึ่ง ไม่ธรรมดาครับหมายเลข10สลักหลังชื่อว่าชูก้านะครับ ต้องพยายามหาจังหวะตีตื้นออกมาให้ได้ครับสำหรับเสื้อม่วงตรงนี้ผู้ตัดสิน บอกว่าเป็นลูกฟาวล์ พร้อมกับบอกว่ารอฟังสัญญาณนกหวีดก่อนนะ ตอนนี้นะครับชูก้าสั่งเพื่อนว่า ส่งให้ฉันมาแล้วครับ เอาเพียว ซุ่ม เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายครับของคู่เวลาแรกครับยังเป็นฟิตแอนด์เฟิร์มในชุดเขียวขึ้นนำอยู่4-0มาแล้วครับ ไอตัวความหวังของทีมเอ้า โอ้โหยังหาทางมาได้ครับสำหรับโต๊ด หมดเวลาครึ่งแรกครับหมายเลข10นะครับ เมสซี่น้อยชูก้า
ไรไหม
มันมีตัวอย่าง
นะ ไรเรามีไรไหมเรามี ไรของเราอ่ะ เรามีไรใช่ไหม
ไม่มีเพราะว่าอันนี้พ่อทำให้ผมก็ยังไม่รู้
ไหนลองแชร์ไปในไดเราดิ
โอเคครู
เอา ได้โอกาสเลยยิงโอ้ยอย่านะครับอย่าประมาท อย่าประมาทเลยเด็ดขาดนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับทีมนี้
เดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่า
ครับ
มันไป
ส่วนคนนี้ครับรองเท้าแดงเป็นจุดเด่น
ถ้าลงไปในได
ครับผม
ไปเปิดในคอม
ครับ
มันน่าจะ
ได้ครับ
นอกจากถุงเท้าแดงรองเท้าแดงแล้วนะครับ
มัน ต้องดูว่าพอเปิดในไดเรา
ครับผม
เวลาเขินหน้าก็แดงเหมือนกัน
สมมติว่าเข้าคอมกู
ครับ
โน้ตบุ๊กกูเนี้ยเปิดไดเรา มันจะได้ไหม
เปิดได้
เหมือนครึ่งหลังทางตั้งสั่งลุยจะกลับมา
ไดก็เป็นเมล
ใช่ผม
คึกคืนขึ้นนะครับหลังจากครึ่งแรก เหมือนเพิ่งตื่นจากการเรียนนะครับโดนไป4ลูก
ขึ้นมาอย่าง
มาแล้วครับชูก้า
มันกำลังไปใช่ไหม
ใช่ครู ใช่ครูได้ละ
เดี๋ยวลองดูซิ
แล้วก็ไปตรงไหนนะครู
สำหรับ
ในเปิดดูใน Google Drive
ผู้ชมนะครับสามารถขอเพลงได้นะครับ จะเปิดไม่เปิดก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ขอได้นะครับ เป็นลูกส่งจากประตูของตั้งสั่งลุย มีเวลา4วิครับ1 2 3เรียบร้อยครับลูกที่5ครับ5-0ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ก็ได้นะครับ
ไหนนะ
นี่ครับครู
แอป Google Drive
ทิ้งห่างออกไปนะครับเรื่อยๆ5-0นะครับ เริ่มมองไปที่ตัวสำรองแล้วครับตัวสำรองเริ่มอยากลงนะครับเวลาทีมนำ
แอป Google Drive
เพราะว่า เล่นง่ายนะครับไม่กดดัน
มันน่าจะอยู่ในนี้ถ้ามันมา
ให้ครูอยู่อย่างนี้แน่นอน
แต่ว่ามันยังโหลดอยู่ใช่ไหม
น่าใช่น่าจะโหลด
หรือว่าเสร็จแล้ว
แต่มันก็เลิกโหลดแล้วนะครูน่าจะเสร็จแล้วมั้ง
สำหรับคู่นี้ใครชนะครับเข้ารอบรองชนะเลิศเลยนะครับรอบตัดเชือก
แต่ว่าในนี้มันยังไม่มีนะ
ไม่มีเหรอครู
เบอร์6ผู้ตัดสินครู
ไลฟ์
อินเตอร์บอกว่าใบเหลือง พร้อมกับ ถ้าเข้ารอบไปจะโดนแบนหนึ่งนัดนะครับ เราสร้างบรรทัดฐานไว้นะครับจะได้ เล่นกันอย่างมีมารยาทไม่เล่นกันแรงจนเกินไปนะครับ
ลองเข้าคลิปเมื่อกี้ใหม่แล้วค่อยลองแชร์
มาแล้วครับ ตัวเก่งเบอร์2ดูสเต็ปของเขาดีๆหลบ1หลบ2ยังอยู่ต่อไปเหลือแค่หลบเรียนอย่างเดียวที่ยังไม่เคยทำ มาแล้วครับ
ไลฟ์เสร็จเข้าคลิป เข้าไอ้ที่เรา
ล็อกเข้าขวา
แชร์ไปแล้วครู
เมื่อกี้มันก็แชร์เหมือนกัน
มันก็แชร์ไปแล้วนะครู
กำลังเตรียมอัปโหลดไฟล์ เราเคยส่งบลูทูธไหม
บลูทูธไม่เคยนะ
เป็นระบบเก่า
ระบบเก่าครู
น่าจะมีสองคลิปใช่ไหมสองคู่ใช่ไหม
ใช่ครับมีสองครู
ไลฟ์ ลองเปิดดูไลฟ์
โอ้โห จังหวะเปลี่ยนตัวดูให้ดีนะครับเพื่อนโดนเหลืองไปแล้วนะครับต้องรอให้เพื่อน
อยู่ไหนนะได เราค่อยเช็คในไดว่ามัน
ออกมาจากสนามก่อนนะครับค่อยสวนไปจะดีที่สุด
โอเคครับผม
หันไปโวยเพื่อนหนึ่งทีบอกโยมไม่ได้เปรียบเลยแน่โยมมันตกขาปะวะ นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับน่าจะน้องเล็กนะครับน้องเล็กของมอต้นแต่เข้ามาถึงรอบน็อกเอาท์แม่ประมาทไม่ได้นะครับ ถึงจะเป็นงูเขียวตัวเล็กแต่ก็มีพิษเหมือนกัน อย่าปล่อยทีเดียวเชียว ยิง ฉลับครับลูกนี้เป็นลูกเตะมุม จับตาดูครับหมายเลข10ครับตอนนี้แอบไปแล้วครับใช้ทักษะความสามารถพิเศษนะครับ
กดในไดเข้าไหม
เรียกบอลจากเพื่อน
ไม่น่าเข้านะคุณอ๋อ
นะครับสีเขียวถอยนะครับ มาอีกแล้วครับตัวนี้ครับ นะครับถ้าป้ายพังนะครับ เราจะ ให้ มาติดเองนะครับพร้อมกับปรับนะครับ นักกีฬานะครับนอกจากจะเล่นให้ชนะแล้วครับต้องระวังหลายอย่างครับสนามนี้ ชกมาแล้วชูก้า โอ้โห เตะพื้นครับเล็งลูกบอลแต่ไปโดนพื้น มาแล้วยิงแล้วจ้า ยิงแล้วจ้าเอ้า ลงเสา โอ้น้องบอกพี่ครับขอสักลูกเถอะ พี่ก็ใจดีบอกพี่เลยน้อง สำหรับคู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวเลยนะครับ รอบ8ทีมสุดท้ายคู่สุดท้ายของมอต้น ชายนะครับจะเป็น อีกคู่นี้ก็น่าดูครับชิคกี้เมลอนนะครับ จะเจอกับรวมเพื่อนนะครับ คู่นี้น่าจะมันครับสำหรับคู่ต่อไปเตรียมตัวได้เลยนะครับ
ดูสิ
เนี่ยผมกำลังโหลดอยู่เนี่ยกำลังบอก
อ๋อใช้ได้ใช้ได้
กำลังรอ Wi-Fi
เดี๋ยวทีนี้เราค่อย ไปนั่นกันเนาะ
โอ้โห
แก้วผม
ปลายมือเอ้าดูบอลด้วยดูบอลด้วย ลูกนี้ให้เหลือง2ครับถือว่าไม่ดูบอล นะครับ หยอกเล่นนะครับ มาอีกแล้ว
น่าจะได้ถ่ายแค่สองคู่เพราะว่าเดี๋ยวครูจะต้องไปประชุมตอนบ่าย 3 4 5
โอเคครับครู แล้ววันนี้มีแข่งกี่คู่อ่ะครู
มีสี่คู่ตอนบ่าย
สี่คู่โอเค
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับผู้เล่นหมายเลข2นะครับ จุดเด่นคือรองเท้าแดงถุงเท้าแดง เสียงจริงเป็นสัญญาณว่า มา